ระวังไหลระวังไหล ระวังไหลนะอันนี้ผมต่ำสุดแล้วนะ ไม่เจอติดอ่ะ ไม่เจอติด ใช่
Yeah, yeah, yeah.
ผู้ชายได้
ไม่
เครียดอยู่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
รู้ไหมว่าเพื่อนไปกินเหล้าตรงไหน
อยู่รถแถวนี้แหละ
แถวนี้เหรอแถวนี้คนที่ก่อเหตุ
คือเพื่อนกินเหล้าอยู่
ใช่
อ๋อ แต่เรานอนหลับ
ใช่นอนหลับเสียดายว่าผมก็ตื่นมา ตื่นมาเรื่องวันผมก็ตื่นมา
ครับ
ลงมาเห็นแค่นี้แค่นี้
โอ้
นี่แหละ
ไม่รู้เรื่อง
แล้วปกติเพื่อนพักอยู่กับใครคะ
ปกติเพื่อนอยู่กับใคร
เพื่อนเพื่อนอยู่พักอยู่กับใคร
ก็เพื่อ ผมไม่รู้ว่าเขาไม่ไม่พูดเรื่องหมอหลายคนเนาะมีฝรั่งออกทำงานหลายคน หลายอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอก
อ๋อ
แต่คนเนี้ยคนนี้ใส่ดี
นิสัยดี
แต่เวลาเวลาเขาเมาน่ะผู้ชายไม่ดี
เวลาเมาแล้วจะพูดจาไม่ดี
ใช่ใช่แค่นี้แค่นี้ครับครับ
คาดว่า แต่ว่ากินเหล้าอยู่ในแคมป์คนงานนี่แหละ
ใช่ใช่
อ๋อกินเหล้าอยู่ในแคมป์แต่ไม่ทราบว่าคนแทงคือคนไหน
ผมไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเราตรวจสอบเราตรวจสอบแค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เอออยู่แถวนี้แหละ
แค่นี้แหละ
อ๋อ
ก็ประมาณประมาณนี้ก็ได้แหละ
อ๋อเขามาด้วยกัน
ใช่
อ๋อ เป็นมีดทำครัวปลายแหลมเนาะ
แกแกน่าจะรู้เรื่องแกคงรู้เรื่องกว่าผม
มีเบอร์ป่ะ
เบอร์เบอร์ไม่มีผมโทรแกก่อน
ที่เป็นหัวหน้า
เดี๋ยวหัวหน้าเขามาครับ
จป
ไม่หัวหน้าผู้รับเหมา เป็นผู้รับเหมาของคนนี้ของคนนี้เลย คือเป็นผู้รับเหมาเดียวกัน
เป็นนายจ้างคนเดียวกัน
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
มันไม่ถูกกันอยู่แล้วครับ
ไม่ถูกกันอยู่แล้วระหว่างสองห้องกันนะคะ
ครับผมเพราะทำงานแผนกเดียวกัน
อ๋อทำงานที่เดียวกัน
ครับ
แล้วก่อนเกิดเหตุเขามีทะเลาะอะไรกันก่อนไหมคะ
น่าจะกินเหล้าอะครับ
กินเหล้าด้วยกันไหม
ไม่ครับมันไม่มันไม่ถูกกันไม่กินด้วยกันครับ
อืม แล้วคนก่อเหตุตอนนี้อยู่ไหนอะคะ
เห็นเขาบอกว่าจับไปแล้วนะ
จับไปแล้วใช่ไหมคะเป็นคนสัญชาติเดียวกันไหมคะ
สัญชาติเดียวกันครับ
อืมคือไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ไม่ถูกกัน
ตอนแรกกะว่าจะจับแยกเหรอคะ
จับแยกย้ายไปที่อื่นคนหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่ไม่ทัน
ไม่ทันแทงก่อน
อืม เป็นเรื่องบาดหมางของเขาสองคนเลย
ใช่ครับส่วนตัวกันเลยสองคนเนี่ย
อืม
ช่วงเย็น
ช่วงเย็นทะเลาะไปแล้วรอบหนึ่งทะเลาะกันเรื่องอะไรคะ
ครับ ไม่รู้ครับ อีกคนนึงมันขยันอีกคนนึงขี้เกียจมั้ง
อืม คนหนึ่งขยันคนหนึ่งขี้เกียจแต่อยู่แผนกเดียวกัน
ก็พัฒนาการได้
อืม คือทำงานเทียบกัน
ครับผม